สวัสดีครับผมคลิปนี้เก็บบรรยากาศการเก็บเห็ดโคนหรือเห็ดปลวกมาให้ชม พอดีไปเก็บในป่า ในส่วนผมก็เก็บไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับ เห็ดโคนป่าหรือเห็ดปลวกที่เรารู้จักกันเนี่ยเป็นเห็ดที่มีราคาแพงแล้วก็มีคุณค่าทางโภชนาการสูงนะครับ ปีหนึ่งจะออกเพียงครั้งเดียว ไม่ใช่ไมคอไรซ่านะครับ ไม่ใช่เชื้อราไมคอไรซ่านะที่เหมือนกับพวกเห็ดระโงก เห็ดเผาะเห็ดตับเต่าประมาณนี้ แต่เห็ดโคนป่าเนี่ย เป็นเห็ดที่ถูกสร้างขึ้นจากปลวกนะครับ เพื่อเป็นอาหารของพญาปลวก และนำไปเลี้ยงปลวกตัวอ่อนที่อยู่ในรังใต้ดิน และก็เป็นปลวกบางสายพันธุ์ด้วยที่สร้างขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่จะเกิดในที่ มีแสงส่องถึงนิดนึง ตามข้างก้อนหินหรือตามข้างจอมปลวกเก่านะครับ เกิดจากการที่ปลวกย้ายรัง มีจำนวนปลวกน้อยนะครับ เห็ดโคนป่าเนี่ยก็จะโผล่ขึ้นมาจากเจ้าปลวกเล็กๆที่อยู่ใต้ดินนะครับ ถ้าเราขุดลงไปดู แต่ถ้าอยากปลูกอยากเพาะเองเนี่ยเราต้องขุดเอาเจ้าปลวกมาฝังดินไว้บนพื้นที่ของเรา หรือไม่ก็เอาดอกเห็ดแก่เนี่ยมาผสมน้ำราดไปที่กองไม้นะครับ หรือไม่ก็เอาไม้ไปฝังดิน เหมือนที่ผมเคยทำไปหลายคลิปนะครับ วันเวลาผ่านไปไม่นานถ้าปลวกมีกำลังเยอะขึ้น มีจำนวนประชากรเยอะขึ้น ขยายรังได้มากขึ้น เห็ดโคนป่าก็จะโผล่ออกมาให้เห็นเป็นกลุ่มๆแบบนี้เลยครับ